ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube รถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับ วันนี้ว่างๆครับผมพามาชม ช่างขึ้นงานลูกเกลียวครับผม ตอนนี้ออเดอร์ก็เริ่ม ทยอยเข้ามาครับเข้ามา เยอะครับตอนนี้อ่า อะไรบางตัวก็เพิ่งเข้ามาถึงครับต้องขออภัย ท่านลูกค้าที่สั่งจองไว้ครับผม ครับ อะไรตัวนี้ครับอ่า บางตัว ที่เรา สั่งตัดเลเซอร์มาครับผม อ่าก็เพิ่งมาถึงครับ อะไรบางชิ้นเราสั่งเป็นงานเลเซอร์มานะครับผม พวกใบพวกเหรียญเนี่ยเป็นงานตัดเลเซอร์ครับ อ่า งานใบปั๊มโค้งครับผมงานใบปั๊มโค้ง ตัวใบหนาสามมิลครับผมเป็นเลสเลสด้านหนาสามมิล ลูกหนามิลครึ่ง ตัวลูกเลสเงาหนามิลครึ่งครับผม นะครับเนี่ยครับเหรียญด้านข้างครับ เหรียญด้านข้างความหนาอยู่ที่หกมิลครับ ความหนาของเหรียญอยู่ที่หกมิลครับผม ที่ช่างขึ้นอยู่นี้เป็นไซส์เจ็ดสิบนะครับเป็นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบครับผมยอดฮิตครับผม เจ็ดสิบนี้ขายเรื่อยๆครับอ่าเจ็ดขายเรื่อยๆยอดสั่งจองเข้ามาเรื่อยๆครับผมตัวนี้ ไซส์นี้เป็นไซส์ยอดฮิตครับผม ช่างก็กำลัง ขึ้นใบ ใส่เลสเสริมสันด้านบนครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมอ่าก็จะเสียงดังนิดนึงเนาะ อ่าสอบถามเข้ามา ใต้คลิป ก็ได้ หรือว่าจะ inbox ถามเข้ามาในเพจอู่ก็ได้ครับผมเพจอู่สอรุ่งเจริญการช่างครับผม อ่าเพจอู่ก็ตามนี้ครับอ่า เบอร์โทรก็ตามนี้ครับผม สนใจก็สอบถามมาได้ครับผม วันนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งแทนลูกเดิมได้เลยนะครับอ่าไม่ต้องดัดแปลงอะไรครับผม เพราะว่าเราทำเป็นไซส์เดิมครับไซส์เดิมมาตรฐานจากโรงงานครับผม สามารถใช้เพลาเดิมครับผมติดตั้งได้เลยครับที่มากับรถ เพลาเดิมแกนเดิมที่มากับรถใส่ได้เลยครับ แกนตัวนี้อ่าเดิมๆของรถก็ใส่กันได้เลยครับ ถ้าเป็นไซส์เจ็ดสิบจะมีแหวนอีกชั้นหนึ่งประคองบูชตัวนี้อยู่นะครับผม จะไม่มี ลูกปืนประคองปลายนะครับผมเพราะว่างานรถใหม่ๆเรา สั่งเป็นงานเลเซอร์มันจะมี ความ ความพอดีของ บูชที่อยู่ข้างในครับผมเราสั่งเลเซอร์มาให้มันพอดีกันกับเพลาตัวนี้ครับผม ถ้าเป็นไซส์เก้าห้าร้อยห้าอย่างนี้ครับผม ความยาวของลูกมันจะยาวเราก็เลยจะยังมีตัวลูกปืนประคองปลายให้อยู่ครับผม ของเราจะไม่มี เก็บเงินปลายทางนะครับอ่า โอนก่อนส่งครับผมโอนก่อนส่งครับผม
เอาเจ้าดำสองเก้าปุ๊บหน้าตั้ง
เครดิตเครดิตนี้ครับผมเราจัดส่งมา เรา ทำมาหลายปีแล้วครับงานลูกเกลียวชุดนี้ครับผม คำถามที่เจอบ่อยก็คือว่ารับประกันหรือเปล่าอ่ารับประกันไหม ก็ตัวลูกเรารับประกันให้อยู่แล้วครับว่าถ้ามันเอาไประยะมันไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยผม ลูกมันย่นมันแกว่งอะไรเงี้ยเราก็เคลมให้ เคลมให้ใหม่ครับผมเคลมให้ใหม่ครับ อีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยมันผ่านไหมอ่า เราก็ไม่อยากจะอวยเนาะ ไม่อยากจะอวย ผลงานตัวเองครับต้องเอาไปใช้ดูครับผม อย่างบางเจ้านี่มีรถสองคันก็สั่งไปลองก่อน ไม่ถึงอาทิตย์ก็โทรสั่งอีกลูกหนึ่งครับผมวิ่งมารับเอง อยู่ไกลๆลูกค้าก็มาครับผม <laughs> ก็ขอขอบพระคุณท่านลูกค้าครับผม เดี๋ยวพาไปชม ลูกที่ขึ้นเสร็จเดี๋ยวเราเก็บงานครับผม
ตัวตัวอ้อครับเราไปเสียบตัวนี้แทนตัวนี้เอาตัวนี้เราเป็นท่าขวางสิ
อย่างลูกนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เจ็ดสิบเหมือนกันครับผมที่ขึ้นงานเสร็จเราเก็บรายละเอียดครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลูกที่ เราสั่งม้วนมาครับผม ลูกที่สั่งม้วนมารอขึ้นครับผม ตัวนี้ก็เป็นไซส์เจ็ดสิบเหมือนกันครับ ไซส์เจ็ดสิบขายดีครับไซส์เจ็ดสิบเป็นไซส์อ่ายอดสั่งจองเข้ามาเยอะครับผมไซส์เจ็ดสิบ ของเราก็ไม่ต้องมีมัดจำนะครับผมอ่าโอนก่อนส่งครับผมไม่ต้องมีมัดจำด้วยครับผม ก็ถ้าเป็นไซส์เก้าห้าร้อยห้าต้องมีมัดจำครับเพราะว่ามันเป็นไซส์ที่อ่า ลูกนานๆจะมีลูกค้าสั่งครับผม แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นไซส์เจ็ดสิบหกแปดหกสิบอย่างนี้ไม่ต้องมัดจำครับเพราะว่าเราขายได้เรื่อยๆครับไซส์นี้ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจเราก็ขายให้เจ้าอื่นได้ครับผม แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่มันต้องมีมัดจำครับผม อ่าก็ลูกค้าบางคนก็สงสัยเนาะอ่าต้องอธิบายให้ฟังไปเลยครับในคลิปนี้ครับผม โอเคครับผมสำหรับทีนี้ผมก็ฝากอ่าผลงานอู่ อ่าไว้เพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม ยังไงก็อ่าฝากติดตามทุกคลิปครับผมอ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ